จัดโปรหนักคันนี้ลด สองหมื่น กับตัว Yaris ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง จี ปี สิบเก้า ราคาเดิมนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เดือนนี้จัดโปรลด สองหมื่น เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้า ท่านใดที่ต้องการรถมือสองคุณภาพเกรด A ผมเชียร์คันนี้เลยลด สองหมื่น ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะ ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย ตัวนี้ไมล์น้อยนะคุณลูกค้า เจ็ดหมื่นสามพัน ไปดูคลิปกันเลย
Okay, let's go.
ถามหารถมือสองคุณภาพเกรด A ผมเชียร์คันนี้เลย คันนี้จัดโปรอยู่นะครับคุณลูกค้า ราคาเดิม สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตอนนี้จัดโปรเฉพาะเดือนเมษาเท่านั้นนะ ลด สองหมื่น เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีบติดต่อหาผมนอกบริษัทเพชรยนต์ด่วนเลยครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้า ผ่อนสบายๆ หกพันเจ็ดร้อย นะ ไมล์น้อย เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ คันนี้ โอ้ประธานโทษครับ เจ็ดหมื่นสามพัน นะคุณลูกค้า ไมล์น้อยนะคันนี้นะท่านใดต้องการรถมือสองคุณภาพเกรด A จัดโปรถูกๆ ผมเชียร์คันนี้เลย ลด สองหมื่น รีบติดต่อผมเลย ตอนนี้ Yaris หนึ่งจุดสอง G พัทปี สิบเก้า นะคุณลูกค้า รีบๆนะครับ ช้าหมดอดนะครับ อ่ะ มาดูตัวรถกันหน่อย ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Yaris นะ หนึ่งจุดสอง G พัทปี สิบเก้า ด้วย จัดโปรเดือนเมษาลด สองหมื่น นะ ลด สองหมื่น แค่ช่วงนี้เท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดต้องการรถมือสองคุณภาพเกรด A อย่าลืมติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับก็ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับ ผมมี YouTube สามช่องนะ มีน็อตเก่งมือสองน็อตวีออนมือสองแล้วก็น็อตรถมือสองสามช่องนะครับ TikTok นะครับอ่าน็อตบอจุดเพชรยนต์เข้าไปชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมด้วยแล้วกันกดติดตามผมหน่อยเนาะนี่ครับ มาดูตัวรถกัน ตัวนี้เป็นสีดำนะครับคุณลูกค้าเป็นไงสวยไหมรถไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะครับ ดูด้านหน้านะครับ เลขทะเบียนก็สวย แปดหกสองสาม นะครับ ให้ดูเลยหลอดไฟนะครับ ตัวนี้หลอดไฟเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวหลอดไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับ มีไฟ daytime ให้ด้วยด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะ ไปกับตัวรถเลยคุณลูกค้าซื้อคันนี้คุ้มมากเลย ช่วงนี้เดือนเมษาจัดลด สองหมื่น นะ รีบเลยนะครับ ติดต่อฮานอตนะครับ ผมทิ้งเบอร์ด้านล่างแล้ว ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สอง หก เก้า หนึ่ง โทรมาหาผมด่วนเลยนะครับ ตัวล้อเป็นล้ออัลลอย two-tone ครับคุณลูกค้า ระบบล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ตัวนี้มีระบบป้องกันการล็อกล้อด้วยนะครับ ตัวสภาพยางอันนี้ปียางปี สิบเก้า นะครับ ดอกยางนะคุณลูกค้า ดอกยางตัวนี้โลนแล้วเนาะคุณลูกค้าไม่เป็นไรซื้อกับผมนะครับ โทรหาผมรีบเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้คุณลูกค้าด้วยต่างหากนะ ตอนนี้นะครับ ระบบโช้คเป็นไงครับ โช้คเดิมๆ คันนี้ไมล์น้อย คันนี้ไมล์น้อยรีบเลยนะครับคุณลูกค้า โทรหาผมด่วนๆเลยนะ อ่ะ มาดูตัวด้านข้างรถกันหน่อย รถเป็นไงครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะ ตัวกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าตัดด้วยไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้สีดำนะ สวยไหมครับตัวนี้ คันนี้มีคิ้วนะครับ คิ้วไปกับตัวรถเองหัก ค่อนข้างสวยเลยเนาะ ตัวนี้มีกระจก ตัวกระจกนะครับ มีฟิล์มรอบคันนะครับ มีระบบล็อกอัตโนมัติอีกต่างหาก ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวนี้ มาดูข้างในกันหน่อยนะครับตัวนี้โอ้โหเบาะเท่มากคุณลูกค้าดูเบาะซะก่อนเบาะเป็นไงครับเบาะเย็บตะเข็บแดงนะครับใหญ่โอบไหล่ด้วยนะคนนี้คุณลูกค้าท่านใดที่ตัวใหญ่นะสูงนั่งโอ้โหไม่ต้องห่วงครับคันนี้ข้างในกว้างนะครับข้างในค่อนข้างกว้างหลังคาสูงนะคุณลูกค้านะข้างในสูงนะครับตัวนี้เนาะนี่ให้ดูเบาะกันหน่อยเบาะหนังนะข้อดีของเบาะหนังคือเวลาน้ำหกอะไรอย่างนี้เช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้ออกนะครับตัวนี้เนาะ คือดูแลง่ายมากเลยสำหรับเบาะหนังนะครับคุณลูกค้านะ มาดูตัวนี้หน่อยประตูนะครับลูกเล่นของตัวประตูนะครับประตูด้านฝั่งคนขับมีอะไรให้บ้างมีลำโพงมาให้นะครับมีช่องใส่แก้วน้ำอันนี้คุณลูกค้ามองเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่ครับมีลำโพงมาให้นะครับติดตัวประตูนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับที่วางแขนนะที่วางแขนเป็นหนังเย็บตะเข็บแดงนะฟองน้ำด้วยนะครับอันนี้ดำเงาค่อนข้างสวยเลยมีช่องใส่แก้วน้ำให้มาอีกนะครับที่เปิดประตูเป็นโครเมียม เปิดประตูโครเมียมค่อนข้างสวยเลยนะคุณลูกค้านี่วิธีการดูรถนะครับรถถูกชนข้างไหมดูตรงนี้ครับนี่ผมแกะนี่ครับยางครับยางขอบประตูตัวนี้จะมีรอยเขาเรียกว่ารอยเม็ดอาร์ตนะครับเป็นรอยที่เวลาอ่า robot นะครับขี้ประกอบนะครับประกอบรถยนต์เขาจะเป็นรอยอย่างนี้นะครับนี่ผมแกะให้ดูเลยนี่แกะมาแบบเรียงดูคุณลูกค้าเห็นนี่ไหมครับปุ่ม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 อย่างนี้นะครับเนี่ยครับนี่ครับรอยบุ๋มอย่างนี้นี่คือเป็นระเบียบนะครับถ้ารอยบุ๋มทิ้งห้างอย่างเนี้ยทิ้งอ่าช่องว่างว่างอย่างนี้คือแสดงเป็นระเบียบนะครับ รถไม่เคยถูกชนด้านข้างจะเป็นรอยบุ๋มอย่างนี้ที่เป็นระเบียบนะครับ อ่าสม่ำเสมอแต่ถ้ารถถูกชนด้านข้างแล้วนะครับจะไม่สามารถเป็นอ่าระเบียบได้ขนาดนี้เนาะอย่างนี้ก็คือโอเคนะครับรถไม่เคยถูกชนด้านข้างแน่นอนแล้วก็หรือดูอีกวิธีหนึ่งก็คือดูที่น็อตนะครับน็อตขอบประตูนี่ครับน็อตตัวนี้สีเดียวตัวรถแสดงว่ารถไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกถอดไปทำไม่เคยถูกถอดไปทำสีนะครับไม่เคยถูกถอดไปซ่อมนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกชนนะครับอ่าให้ดูเลยนี่สวยไหมนี่ครับแล้วดูอีกที่หนึ่งนี่ครับเลขไมล์เป็นไงครับไมล์ชัดเจนผลิตในประเทศไทยอ่าอย่างเนี้ยรถน่าจะถือใช้ได้ครับไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์คุณลูกค้าได้รถที่คุณภาพดีแน่นอนอ่ะมาดูประตูหลังกันหน่อยประตูหลังมีรอยชนไหมอ่ะผมพาชมเลยนะครับนี่ ผมแกะให้ดูเลยนี่ครับแกะยางให้ดูเลย อ่าเป็นไงครับ เป็นไงครับ เมนอาร์ตเรียงเป็นระเบียบอย่างนี้แสดงรถไม่เคยถูกชนด้านข้างแน่นอนสภาพสวยนะรีบเลยนะครับคันนี้ลด สองหมื่น ติดต่อผมด่วนนะครับเดือนเมษายนนี้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยซ้ำนะครับคุณลูกค้ารีบติดต่อรีบทักมาซื้อด่วนด่วนเลยนะครับคุณลูกค้าเนาะตัวเล่นของตัวประตูผู้โดยสารด้านอ่าด้านหลังนะครับมีลำโพงให้นะครับตัวนี้เป็นตัวนี้ลำโพงนะครับสี่ประตูเลยคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบเปิดเพลงเครื่องเสียงหรือแบบชอบอ่ามีดนตรีในหัวใจผมเชียร์คันนี้นะผมพูดก่อนท่านลูกค้าเปิดเพลงแบบสะใจมากเลยนะครับอ่าแล้วนี้ที่วางที่วางมือนะครับด้านด้านข้างหลังก็เป็นหนังนะครับ เป็นหนังนะครับ มีระบบล็อกเด็กให้อีกสำหรับท่านใดที่มีลูกนะครับ ก็คือเด็กสามารถอยู่ด้านหลังเปิดประตูออกไปไม่ได้นะครับ ต้องเปิดจากข้างนอกอย่างเดียวก็คือเป็นเหมือนแบบ อ่า safe zone นะครับสำหรับให้ลูกค้าเลยสำหรับ เด็กๆนะครับได้เลยเนาะผมค่อนข้างโอเคนะส่วนตัวผมชอบคันนี้นะครับแล้วไม่ได้ปกติไม่ได้จัดบ่อยขนาดนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็รายได้ท่านหมื่นห้านะครับ รายได้ท่านหมื่นห้าก็สามารถออกรถคันนี้ได้ หรือท่านจะทำอาชีพอะไรก็ได้ มาลองคุยกับผมก่อน add ไลน์มาคุยกับผมก่อน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดศูนย์สี่เจ็ดห้าเก้าห้าห้านะครับ ก็ add ไอ ดี ไลน์มาคุยกันได้ครับ เนาะคุยกันก่อนได้สอบถามได้ว่าพี่ทำอาชีพค้าขายเนี่ยพี่ออกรถคันนี้ได้ไหมได้ครับ เราสามารถประเมินราคาได้ครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะ ผมก็พูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ย อ่าพี่จะแบบออกรถไม่ได้คือขออย่างเดียว ถ้าคุณลูกค้ารายได้นะ ถ้าหากลูกค้าทำงานประจำเนาะหมื่นห้าเนี่ย ขออายุงานเลยหนึ่งปีหน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็จ่ายประกันสังคมให้ด้วยก็โอเคด้วยอย่างนี้โอเคหน้าได้นะครับ แล้วก็อ่าบางคนค้าขายอ่าถ้าค้าขายเนี่ยมันไม่ต้องไปอะไรมากครับ ค้าขายก็คือ ดูกันง่ายๆหรือว่าร้านของคุณเนี่ยประจำไหมเช่ามีเอกสารไหมอะไรไหมแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ไม่มีปัญหา เนาะอ่าอันนี้ผมใส่ให้แล้วนะครับอ่ะมาดู นี่ล้อหลัง ตัวล้อหลังเป็นอลลอย two-tone เหมือนกันครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับผมดรัมเบรกนะมาดูไฟหน้ากันหน่อยเอ้ยดูไฟท้ายครับ ไฟท้ายนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี โอ้โหดูเป็นไงครับ หลอดนะครับ หลอดใหญ่ๆนะครับ หลอดใหญ่ไม่มีแตกไม่มีเหลืองไม่มีด่างนะคุณลูกค้า ไฟเหลืองเฉยๆนะครับ แต่หลอดเนี่ยสภาพขาวนะครับคุณลูกค้า นะตัวนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้มาอีกนะครับ หนึ่งจุดสอง จุดนะคุณลูกค้าใช้ได้เลย มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ เลขทะเบียนชัดเจน แปดหกสองสาม เลขสวยนะคุณลูกค้า แปดหกสองสาม เลขแปดนี่ Infinity อ่า Infinity นะอ่ะร้านโทษเลขแปดเลขเงินนะครับคุณลูกค้าเนาะกทมนะครับ อ่า ที่ปัดน้ำฝนมีให้นะครับ กระจกไล่ฝ้านะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีไฟดวงที่สามอยู่ข้างในนะครับ หางเสาสัญญาณกาดเป็นหางฉลามโอ้โหดีไซน์สวยมากเลยนะคุณลูกค้าคันนี้นะมีเซ็นเซอร์หลังให้มาอีกด้วยนะครับคุณลูกค้าค่อนข้างสวยเลยคันนี้เลยท่านใดที่ต้องการลดนะครับ จัดโปรนะครับลด สองหมื่น ไม่ได้ไม่ใช่บาทเดียวนะครับ ไม่ใช่พันนะสองหมื่นนะคุณลูกค้ารีบเลยนะครับ รีบรีบเลยรีบทักมาผมนะครับด่วนนะคุณลูกค้านะทักมาหาน็อตด่วนช้าหมดอดนะครับอ่ะ ตัวนี้ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ดูเบาะเป็นไงครับเบาะหนังใหญ่ไหมสวยไหมเย็บตะเข็บแดงนะครับคุณลูกค้า เบาะหนังเย็บตะเข็บแดงค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกด้วยนะคุณลูกค้า กว้างลึกใหญ่นะครับตอนนี้ใช้ได้เลยนะครับ คุณลูกค้าคนไหนที่สูงนะครับ นั่งได้นะตัวใหญ่ก็นั่งได้นะครับคุณลูกค้ารถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะอ่ะมาดูข้างในกันหน่อย นี่ครับ อ่า ด้านฝั่งคนขับนะ ด้านประตูดูประตูด้านฝั่งคนขับเป็นไงครับ นี่ครับ มีอะไรให้บ้างนี่เนาะที่วางแขนเป็นหนังเย็บตะเข็บแดงตัวนี้ออกจะเป็นมีฟองน้ำครับข้างในเนาะอ่า เป็นดำเงานะตัวนี้เป็นดำเงาที่เปิดกระจกนะครับด้านฝั่งคนขับล็อกประตูล็อกกระจกนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าตัวนี้คือพับเก็บไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกได้ด้วยตัวนี้นะ ปรับกระจกซ้ายหมุนไปทางซ้ายปุ๊บแล้วก็ เลือกซ้ายขวานะครับ ปรับกระจกขวาหมุนไปทางขวา แล้วก็เป็นเหมือนลูกกลิ้งนะครับคุณลูกค้านะใช้ได้เลยนะตอนนี้เปิดประตูเป็นโครเมียมโอ้โหสวยเลยมีลำโพงให้นะ ตัวนี้ลำโพงสี่ประตูครบโอ้โหโคตรโดนเลยคันนี้ลดสองหมื่นถูกไปไหนเนี่ยลดสองหมื่นอย่าลืมนะครับคันนี้ลดสองหมื่นนะอ่า ลูกเล่นนะครับภายในนะครับพวงมาลัยนะอย่าให้ดูพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับมีอ่าฟังก์ชันนะครับเชื่อมต่อกับตัววิทยุนะครับตัวนี้เนาะ เชื่อมต่อกับวิทยุด้วยนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธนะครับรองรับโทรศัพท์นะครับอ่าไม่ว่าเป็น iPhone หรือธรรมดาหรืออ่า Android ธรรมดานะคุณลูกค้าได้หมดเลยเนาะ ตัวนี้นะครับ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคุณลูกค้าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ตัวจอเป็นแบบทัชสกรีนเดี๋ยวผมสตาร์ทรถแล้วผมจะให้ดูนะคุณลูกค้าตัวนี้เนาะสี่หนึ่งเก้านะครับราคาสี่ราคาเดิม สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลด สองหมื่น เหลือ สามเก้าเก้า ผมพูดก่อน สามเก้าเก้า นะคุณลูกค้าผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย ไม่ เจ็ดหมื่นสามพัน ผมบอกก่อนแล้วไม่แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเบาะนี่ครับเบาะด้านคนขับเนาะสามารถถอยหลังได้นะครับปรับหน้าปรับหลังได้แล้วก็ ปรับเอนนอนได้ครับเย็บตะเข็บแดงด้วยนะคันนี้นะ เบาะหนังเย็บตะเข็บแดงค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ ผมขออนุญาตถอยให้ดู ตัวกุญแจเป็น keyless นะครับคุณลูกค้ากุญแจเป็น keyless นะตัวนี้เท่มากเลยสตาร์ทก็นี่ครับใช้นิ้วกดเหยียบแค่เบรกแล้วก็ใช้นิ้วกดอ่ะดูครับชึบผมเหยียบแล้วนะนี่ครับเหยียบดูที่หน้าจอ โอเค ว้าว เป็นไงครับ เลขไมล์ชัดเจนนะครับของเราไมล์แท้นะคุณลูกค้าของเราไมล์แท้นะครับไม่มีกอไมล์ไม่มี ไม่มีกอไมล์นะครับ ไม่มีกอไมล์เราเล่มแท้ไมล์แท้นะครับที่มาชัดเจนนะคุณลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะครับเราการันตีเพชรยนต์เปิดมากว่า ยี่สิบสาม ปีเต็มเราจะไม่ทำให้ชื่อเสียงเราเสียหายแน่นอนของเราขึ้นชื่อว่า เล่มแท้ไมล์แท้นะครับไมล์บอกตามรถเลยนะครับ ว่าเรามาจากไหนนะครับนี่อ่ะดูไฟชัดเจนนะครับตัวนี้ระบบไฟเมื่อกี้ผมสตาร์ททุกอย่างปกตินะครับไฟหน้าไฟ อ่าระบบไฟหน้าทุกอย่างไฟตัดหมอกอะไรชัดเจนติดหมดนะครับคุณลูกค้านะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเออเอารถไม่ดีมาขับมาอะไรไม่มีแน่นอนนะครับ มาย้อมแมวขายไม่มีนะครับอ่ะมาดูตัวพวงมาลัยเมื่อกี้อ่าพวงมาลัยครับมีฟังก์ชันนะครับเชื่อมต่อกับทางวิทยุนะครับลูกเล่นนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยตัวจอทัชสกรีนนะกดให้ดูเลยนี่ครับเห็นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เปิดเพลงค้างอยู่นะครับขอโทษที อ่าผมขออนุญาตเบาเสียง นี่นะครับ พวงมาลัยนะ มีเบาเสียงลดเสียงแล้วก็ย้ายขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เนาะโดยวิทยุรองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็แผ่น ซี ดี นะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธทางโทรศัพท์ได้นะครับ เชื่อมได้หมดเลย คุณลูกค้าจะเปิดหนังฟังเพลงดูในจอในนี้ได้เหมือนกันนะครับ คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ทั้ง อ่า iOS นะครับ แล้วก็ทั้ง iPhone นะครับ หรือโทรศัพท์แบบธรรมดาก็ได้ได้หมด ตัวนี้รับสายนะครับ รับสายวางสายได้เหมือนกันนะ ช่องแอร์ มาดูช่องแอร์ ช่องแอร์นะครับ นี่ครับ ดีไซน์สวยมากเลยนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยตัดด้วยสีเงินนะ ตัวนี้ฟืบยาวนะครับ ฟืบไปถึงนู่นเลย ช่องแอร์มีระบบแอร์นะครับ มีช่องหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ โอเค ใช้ได้เลย พัดลมแอร์นะครับ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวพัดลมแรงลมแอร์นะครับ ปรับได้ถึง เจ็ดระดับนะครับตอนนี้นะอ่าอุณหภูมิกดตรงนี้นะครับ เลือกโหมดแอร์นะครับ แอร์ลงตัว ลงตัวลงขาก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ระบบไหลเวียนอากาศในรถนะครับ อ่า แอร์ทับ C นะครับ A ทับ C นะครับ หรือไล่ฟ้านะครับ อันนี้ปิดพัดลมเนาะ แบบ auto ก็ได้ อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ กดชึบติดนะครับคุณลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า หลอดไฟทุกหลอดติดแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไมล์น้อยนะครับ ก่อนออกเราเช็คให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับคุณลูกค้า เราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ระบบไฟนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เราเช็คให้หมดนะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าออกรถไม่ดี ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า เนาะ ตัวนี้มีบลูทูธด้วย โอเค นะครับ เกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้า นี่ครับ มองเห็นไหมเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเป็นดำเงานะครับคุณลูกค้านี้ดำเงาเนาะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะคุณลูกค้า ภายในเป็นโครเมียม ค่อนข้างสวยนะ เป็นแบบขั้นบันไดด้วยก็คือ safety ครับ ไม่ให้เด็กมาเล่นเกียร์เวลาเราขับรถนะ เด็กมาเผลอมาดึงเกียร์ปุ๊บ รถเสียหลักเลยนี้ออกแบบให้เป็นเกียร์แบบออโต้นะ คุณลูกค้าใช้ได้เลยนะ โอเค สวยมากเลย มีเบรกมือนะครับ ตอนนี้มีหนังให้ มีช่องใส่ของตรงนี้ได้ครับ ตัวนี้เนาะ อ่า ที่วางแขนเป็นหนังนะครับ หนังฟองน้ำเย็บตะเข็บแดง สวยนะครับ ผ่อนแค่ หกพัน ถือว่าถูก ถ้าลูกค้าวางดาวอีกยิ่งสวยเลย วางดาวสักหมื่นสองหมื่นอ่า โอเคได้เลยนะครับ คันนี้รีบโทรหาน็อตเลย ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สอง หก เก้า หนึ่ง อย่าลืมนะครับ รีบโทรผมเลย อ่ะ มีช่องใส่ของอยู่ข้างในนะลูกค้า มีช่องใส่ของเพิ่มอีกตรงนี้อีก โอ้โห เจ๋งมากเลย นี่นะครับ ในนี้มีคู่มือให้อีกนะครับ มีไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีให้นะ พรบพรบอะไรเรามีให้นะคุณลูกค้า อ่ะ ด้านบนนะครับ ที่กันแดดนะ มีกระจกให้นะครับ สีดำแบ็คสวย หลอดไฟติดนะครับ อันนี้ผมกดเปิดไว้นะ มีตรงกลางให้อีกนะ โอเคนะครับ ให้เยอะมากเลยนะครับ เพราะรถคันนี้ไมล์ยังน้อย สภาพยังโอเคเลย นี่ครับ อ่า กระจกมีให้ มีที่ยึดแขนให้นะครับ มีหนึ่งจุดนะครับ สองจุด มีทั้งหมดสี่จุดนะ คุณลูกค้า มีสี่จุดเลยนะ โอเค โดยรวมค่อนข้างดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทอยู่นะ ผมเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ไปดูเครื่องกันหน่อย อ๋อ มีระบบนี่ครับ ด้านล่างมีลูกเล่นเพิ่มครับ มีระบบกันลื่น แล้วก็รถวิ่งด้านข้างครับ สัญญาณเตือนนะ ตอนนี้นะครับ ดีมากเลยสำหรับท่านใดที่ขับรถแล้วแบบ กลัวนะครับว่ารถจะไปเฉี่ยวด้านข้างตัวนี้มีเซ็นเซอร์ข้างให้นะคุณลูกค้าผมชอบมันนะ นี่จะได้เลย ให้มาครบคันนี้ผ่อนเจ็ดพันครบมาก ผมถือว่าโอเคนะรถตอนนี้รถโปรอีกโปรจัดรถให้สองหมื่นนี่ผมถือว่าถูกนะ ทุกทีไม่ได้อย่างนี้นะครับคุณลูกค้าผมกล้าพูดเลยมือหนึ่งแพงกว่านี้แน่นอนนะ อ่ะมาดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบสนิมนะครับ เพราะว่าเพชรยนต์เราไม่รับรถจมน้ำนะครับ เราไม่รับรถถูกชนหนักนะครับ เราไม่รับเลยนะครับ ที่นี่คุณลูกค้าการันตีแน่นอนว่าคุณลูกค้าได้รถสภาพเหมือนมือหนึ่งเลยผมกล้าพูดเลยเนาะตัวรถนะครับนี่มีมอกชัดเจนนะครับดู ระบบเป็นไงครับ เครื่องสะอาดไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบน้ำมันนะครับซื้อรถกับทางน็อตซื้อกับทางผมนะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ชุดกรองครับทำสปาอีกเนาะตัวนี้เลยผมแถมล้อนะครับล้ออะไหล่ไปให้ด้วยนะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะได้รถไม่ดีไม่ต้องกลัวได้รถดีแน่นอนนะครับน็อตนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงรถไม่เคยถูกชนหน้าดูยังไงดูนี่ครับน็อตนะครับไม่เคยมีร่องรอยการถูกขันฝากระโปรงตัวเดิมนะครับ ตัวนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนหน้าด้วยชนหน้าตัวนี้จะยุบตัวนี้เหล็กมันถูกอ่าฝากระโปรงถูกตีโป่งเนาะคุณลูกค้าเนาะฝากระโปรงถูกตีโป่งอย่างเนี้ยคือรถมันไม่เคยถูกชนนะครับ ถ้าถูกชนอ่ะมันจะยุบนะครับ มันจะไม่กลมอย่างนี้ มันจะไม่ สวยอย่างนี้ อันนี้คือรถไม่เคยถูกชนหน้านะครับ เครื่องไม่มีการกระตุก เดินเรียบแสดงว่ารถโอเคปกตินะครับ อย่างนี้ปกติแน่นอน ท่านใดที่ต้องการรถมือสองคุณภาพเกรดเอติดต่อผมด่วนเลยเนาะผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างอยู่แล้วเนาะ ก็นะครับ รถสภาพสวยๆรถสภาพสวยๆดีๆ ไมล์น้อยๆผมเชียร์นะ อยากให้ได้ลูกค้าได้รถคุณภาพดีๆออกไปเนาะคันนี้นะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus ตัวนี้เป็นตัว G Plus นะ ปี สิบเก้า ราคาปกตินะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลดครับ เดือนนี้เมษาเท่านั้นลด สองหมื่น เหลือ สามเก้าเก้า นะครับ ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะคุณลูกค้า ไม่ เจ็ดพัน อ่า ไม่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะคุณลูกค้า เนาะท่านใดที่ต้องการรถสองภาคเกรดเอติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์ด่วน สวัสดีครับ